เจ้าหญิงแห่งวงการขอพูดบ้าง หลังลืออีก 2 ปีลาออกจากวงการ เจ้าหญิงแห่งวงการฉายานี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากนักแสดงผู้จัดสาวสวยแอน ทองประสม ดาราสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ซึ่งสาวแอนเองได้เปิดใจถึงประเด็นลาวงการบันเทิงที่มีข่าวลือข่าวเมาท์กันว่าเธอจะโบกมือลาวงการแล้ว งานนี้สาวแอนได้บอกว่าจากข่าวอีก 2 ปีลาออกจากวงการยังไม่ได้รีบแค่โต้ตอบไม่ใช่การประกาศว่าจะทำสิ่งนี้แค่พูดกับต่อ ธนภพว่าคงเล่นคู่เป็นพระนางไม่ไหว อย่าเพิ่งให้แอนไปเลย ยืนยันอยู่ในวงการ มองว่ายังหาเงินใช้ได้อยู่ นอกจากนี้ก็อยากจะรับเล่นบทอะไรใหม่ๆที่ท้าทาย และตอนนี้ก็ยังอยู่กับช่อง 3 เหมือนเดิม